สวัสดีค่ะส้มมารีค่ะ
ครับ สวัสดีครับโจ๊กครับผม
คบกันมาประมาณเกือบเกือบ7 ปีแล้วค่ะ6 ปีกว่า
ผมเห็นเขาตั้งแต่เขาประกวดร้องเพลงตอนเด็กๆแล้วว่าเฮ้ยอ๋อน้องคนนี้น่ารักอะไรเงี้ยแบบวันนั้นไปจำได้เลยไปงานวันเกิดเมพิชชนาธพี่เขาก็เดินเข้ามาถามเฮ้ยเป็นไงช่วงนี้มีแฟนเปล่าไอ้นี่มีน้องจะแนะนำให้น้องโสดนะเขาก็เลยแนะนำ
แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมอยู่ดีถึงไปแนะนำเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยถูกแนะนำแบบนี้มาก่อน
ตอนที่หลังจากได้คบกันอ่ะส้มก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากเนอะเพราะว่าเหมือนแบบปกติอะถ้าเป็นคนแปลกๆส้มจะไม่อ่านไลน์ไม่ตอบไลน์แต่พอดีว่าผมอะส่งไปแล้วส้มมันเล่นอยู่แล้วมันกดโดนพอดี
ใช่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  ใช่มันคือแบบมันคือนิ้วลั่นอะจำเป็นต้องคุยเพื่อแบบไม่ให้ดูแบบหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าก็ในราคาทุกวันนี้ก็เกือบ7
เออ
ปีแล้วค่ะ พี่โจ๊กเป็นคนจริงจังเป็นคนจริงจังค่ะวันว่างไม่มีนะคะวันไหนว่างก็จะพยายามหาอะไรทำ
คือตอนนี้เนื่องด้วยเขาค่อนข้างยุ่งวันไหนที่เขาว่างปุ๊บผมจะชวนอะไรเขาไปไหนเขาจะแบบว่าโอ้ยอุตส่าห์ว่าง
แต่ของส้มอะวันว่างคือส้มต้องการแบบปล่อยตัวเองหายใจทิ้งไปเรื่อยๆนั่นคือแบบความสุขที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าวันไหนมันว่างอะไรเงี้ย อายุห่างกัน7 ปีจริงๆจะว่า
จริงๆก็ไม่ได้เยอะนะ
กำลังจะบอกว่าจริงๆเรากำลังจะบอกว่าจริงๆจะว่าเยอะก็เยอะนะ <laughs> ข้อดีอย่างหนึ่งของพี่โจ๊กอะถึงแม้ว่าจะห่าง7 ปีอะพี่โจ๊กเป็นคนที่สามารถเด็กให้เราได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันห่างกันขนาดนั้นแต่ถ้าตัวเลขอะดูเยอะ
ใช่แล้ว เราก็ทำตัวปกตินั่นแหละแบบว่าไม่ได้พยายามด้วยนะคือเราก็เป็นเราในแบบนี้แหละ นอกจากเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเรายังทำงานด้วยกันด้วยคือส้มเป็นคนที่เพื่อนน้อยไม่มี connection ไม่ได้รู้จักใครดังนั้นอ่ะทุกๆอย่างที่เริ่มมาเนี่ย คนทำเพลงโปรดิวเซอร์อะไรต่างๆนานาส่วนมากก็จะเป็นมาจากทางผมมันก็เลยเหมือนว่าคู่เราเนี่ยนอกจากเป็นแฟนกันก็ support กันในเรื่องของการทำงาน
ถือว่าคู่เราแบบสามารถแยกแยะได้อะไรเงี้ยถ้าสมมติ
คือ
เราทะเลาะกันเรื่องงานอ่ะมันอย่างหนึ่ง
ก็มี
มันมีแต่คืออย่างหนึ่งที่เรารู้ลึกๆอยู่แล้วว่าการทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเพราะเราอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ work out แล้วก็หาคำตอบให้ได้ในการทำงานอะไรเงี้ย คือจริงๆความมั่นใจอาจจะไม่ได้แบบโอ๊ยเต็มร้อยขนาดนั้นแต่อย่างหนึ่งที่เรารู้ว่าเราสองคนมีเหมือนกันคือความชอบเอาชนะบอกเลยว่าสู้ยิบตาไม่ถอยค่ะ
สรุปจบรายการแม่งแพ้ลุย
แพ้
ว่าวันนี้เราสองคนอาจจะแบบความเก่าอาจจะสู้ไม่ได้แต่เรื่องของความสดแล้วก็เรื่องของทีมเวิร์กเนี่ย แน่นอนว่าเราเต็มที่เราสู้ยิบตาแน่นอน
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Couple or Not นะคะเทปนี้นี่บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะคะเพราะว่ามีเราสองคนด้วยอันแน่
ก็ฝากติดตาม Couple or Not ตอนนี้ด้วยนะครับเชื่อว่าแน่นอนว่าสู้กันดุเดือดแล้วก็ทุกคนเนี่ยโอ้โหเป็นเพื่อนๆกันหมดอยู่แล้วดังนั้นวันนี้นี่แซวกันยับแน่ๆ
เฮฮาเฮฮา